ชีสช่วยป้องกันปัญหาฟันผุ
เรื่องชีสชีสที่คุณอาจจะไม่รู้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Storytelling by Coach Yuki ในวันนี้นะคะ ก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชีสค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกกลุ่มสควิสชีสค่ะ น่าทานไหมคะ ก็เป็นตัวอย่างของคอตเทจชีสนะคะ ซึ่งเขาก็เขียนว่าเป็น ไฮโปรตีน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ คอตเทจชีสนะคะ ที่เขาจะเอาไปทากับพวกเอ่อบิสกิตค่ะ ชีสนอกจากจะเต็มไปด้วยโปรตีนและอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะคะ ในชีสอะค่ะก็มีแคลเซียมในปริมาณที่สูงมากนะคะ เคยมีการเปรียบเทียบว่ายกตัวอย่างเชดดาร์ชีสนะคะ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมอะค่ะ จะมีแคลเซียม เจ็ดร้อยสิบ มิลลิกรัมนะคะ เมื่อเทียบกับการทานนมประมาณหนึ่งแก้วอะค่ะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบสี่ มิลลิกรัม จะมีแคลเซียมเพียง สามร้อยห้า มิลลิกรัมนะคะ แล้วในชีสอะค่ะ ที่มีทั้งโปรตีนและก็แคลเซียมปริมาณที่สูง จะมีประโยชน์ในการสร้าง เอ่อ เรียกว่ามวลกระดูกนะคะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของโรคกระดูกพรุนด้วยค่ะ ชีสช่วยป้องกันปัญหาฟันผุ เคยมีงานวิจัยในประเทศฟินแลนด์นะคะ ที่ออกมารับรองว่านอกจากชีสจะอุดมไปด้วยแคลเซียมซึ่งไปบำรุงกระดูกแล้ว ในชีสยังมีแบคทีเรียประเภทโปรไบโอติก ซึ่งจะไปช่วยยับยั้งและป้องกันฟันผุด้วยค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้เคยทดลองกับอาสาสมัครจำนวน เจ็ดสิบสี่ ท่าน ที่อยู่ในช่วงอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ค่ะ Storytelling by Coach Yuki ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ที่มีทั้งสาระและความบันเทิงมาฝากให้กับทุกท่าน กดติดตามเลยค่ะ กดเลยค่ะ